จากกรณีนายสกรอายุ 42 ปี ชาวจังหวัดสระบุรี เข้าร้องเรียนผู้สื่อข่าวว่าเด็กหญิงบีนามสมมุติ อายุ 9 ขวบลูกสาวของตน เรียนอยู่ชั้นป.4 โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอบ้านหมอ ได้ถูกพระบุญธรรมอายุ 60 ปี ซึ่งเป็นพระวัดธรรมเสนาพยายามล่วงละเมิดทางเพศนานนับปี ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรบ้านหมอ หรือว่าสภ.บ้านหมอ ได้นำกำลังเข้าจับกุมพระบุญธรรม หลังได้หนีมากบดานที่บ้านญาติคาผ้าเหลืองตามหมายจับของศาลจังหวัดสระบุรี ก่อนนำตัวไปทำการสึกจากการเป็นพระกับเจ้าคณะอำเภอบ้านหมอ และนำตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติม โดยนายบุญธรรมรับสารภาพว่าแค่กระทำอนาจารแต่ไม่ได้ข่มขืน และยังบอกกับผู้สื่อข่าวหน้าตาเฉยว่าเด็กยอมเองไม่ได้บังคับ ในแต่ละครั้งจะเรียกมาหาในกุฏิและจะปิดล็อกห้อง เมื่อเด็กจะกลับบ้านตนก็จะให้ขนมและเงินไปทุกครั้ง ต่อมาร้อยตำรวจเอกพัฒนพรพันฟักพนักงานสอบสวนเจ้าของคดี พร้อมตำรวจชุดสืบสวนกว่า 10 นาย ได้นำตัวนายบุญธรรมไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพยังกุฏิที่เกิดเหตุในวัดธรรมเสนา ระหว่างทำแผนเสร็จจะนำผู้ต้องหากลับสภ.บ้านหมอ ญาติของเด็กหญิงผู้เสียหายได้บุกเข้ามารุมประชาทัณฑ์ผู้ต้องหา และรุมสาปแช่งต่างๆนานา จนเจ้าหน้าที่ตำรวจรีบนำตัวผู้ต้องหากลับโรงพัก นางจินตนาภาชนะอายุ 54 ปี ซึ่งเป็นยายของเด็กหญิงผู้เสียหาย กล่าวทางน้ำตาว่าอยากให้ลงโทษผู้ต้องหาให้หนักที่สุด การกระทำแบบนี้ไม่ใช่คน ทางนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งข้อหากับนายบุญธรรม พรากเด็กอายุยังไม่เกิน 15 ปีไปเสียจากบิดามารดา ผู้ปกครองหรือผู้ดูแล เพื่อการอนาจารพาเด็กอายุยังไม่เกิน 15 ปีไป เพื่อการอนาจารแม้ผู้นั้นจะยินยอมก็ตาม และกระทำชำเราเด็กอายุยังไม่เกิน 13 ปี ซึ่งไม่ใช่ภรรยาหรือว่าสามีของตน ซึ่งมีโทษจำคุกตั้งแต่ 7 ปีถึง 20 ปี หรือว่าจำคุกตลอดชีวิต